ยอดการผลิตเขาผลิตออกมาถึง สองร้อยสิบ ล้านเหรียญด้วยกัน ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้ที่
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา
มีพี่น้องหลายๆคน ที่ คอมเมนต์เข้ามาสำหรับการรีวิวของทางช่องของเรานะครับว่าเอาให้มันครอบคลุมหน่อยเอามารีวิวให้มันครบทุกปีพศหน่อยแสงทองนะครับวันนี้เราก็หยิบยื่นเอามาสำหรับเหรียญ แต่ละปีพศนะครับเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาตามคำขอสำหรับเหรียญชนิดราคาห้าบาทคิวโปนิเกิลนะครับพี่น้อง เหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่ก็จะเป็นเหรียญกระสาบคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับภายในวงขอบนั้นเป็นลักษณะ เก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบด้านในนะครับพี่น้องขอบด้านในก็จะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมส่วนภายในวงขอบนั้นก็จะระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญห้าบาทรุ่นใหม่แบบพระเศียรใหญ่นะครับและก็มีลักษณะที่บาง กว่าเหรียญที่ผลิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับพี่น้อง ซึ่งเหรียญรุ่นใหม่นั้นก็ถือได้ว่ามีอยู่หลายๆปีพศด้วยกันที่ นักสะสมนั้นเขาเลือกที่จะเก็บสะสมกัน นะครับ เหรียญ กระสาบคิวโปนิเกิลนะครับรุ่นนี้ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ก็ถือได้ว่ามีหลายๆท่านนั้นมีความ ต้องการนะครับในตลาด นักสะสมนะครับพี่น้อง แต่ความต้องการของเขานั้นมีความต้องการในรูปแบบใดนะครับในรูปแบบสภาพ ยู เอ็น ซี เทียบเท่า ยู เอ็น ซี หรือว่าที่ผ่านการใช้งานนะครับเราก็ยังเห็นอยู่ในเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆที่มีการลงประกาศซื้อขายกันแลกเปลี่ยนกันสำหรับเหรียญสะสมขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าเราจะเห็นได้อยู่ทั่วๆไปตามเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของชนิดราคา ห้า บาท ก็ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับถึงแม้จะผลิตออกมาเยอะมากนะพี่น้องถึงแม้จะผลิตออกมาเยอะมาก มีหลายๆท่านก็เลือกเก็บนะครับเลือกที่จะเก็บของปีพศนี้นะครับในรูปแบบที่เป็นหลอดนั่นเองเนาะที่เป็นหลอดเป็นถุงนะครับเหรียญห้าบาทก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเขาจะอัดหลอดกระดาษ นะครับอัดหลอดกระดาษมาก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมหลายๆท่านใช้ในการเก็งกำไรนะครับถึงแม้จะราคายังไม่สูงแต่ก็ได้ราคาที่มากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าเช่นเดียวกัน ด้านหลังนั้นเป็น รูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มาหลายยุคหลายสมัยนะครับอ่าก็มีการปฏิสังขรณ์เนาะบูรณะปฏิสังขรณ์กันมาหลายยุคหลายสมัยนะครับหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียวสำหรับ พระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัดแหลมหรือว่าวัดไทรทองเนาะแต่ก็ไม่ได้มี ระบุเอาไว้ว่าสร้างขึ้นเมื่อใดนะครับแต่มีการบูรณะมาตั้งแต่ รัชกาลที่ ต้นๆเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ซึ่งเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับความโตไดมิเตอร์ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักนั้นหกกรัม นะครับยอดการผลิตเขาผลิตออกมาถึงสองร้อยสิบล้านเหรียญด้วยกัน ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้ที่ห้าสิบบาทต่อเหรียญนะครับแต่การซื้อขายนั้นไม่ได้มีราคามากมายขนาดนั้นนะครับพี่น้อง ความต้องการของนักสะสมมีเพียงบางท่านเท่านั้นเองสำหรับเหรียญปีพศนี้ นะครับในลักษณะเหรียญที่เทียบเท่า ยู เอ็น ซี หรือว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังอยู่ในหลอดในถุงนะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญของ องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าชนิดราคาห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ที่เอามารีวิวข้อมูลฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับหลายๆท่านได้บ้างนะครับที่กำลังจะมองหาข้อมูลของเหรียญต่างๆเนาะเอาละก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ